สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ พบกับผมเอ้ การัญกรนะครับ ก็วันว่างๆอีกแล้วครับ คลิปนี้ มา รีวิวอุปกรณ์ การทำนานะครับ ของใช้งานนะฮะ รีวิวของใช้งานที่ คนทำนาต้องมีนะครับ ก็คือ คลิปนี้ผมจะรีวิวเกี่ยวกับสีนะครับ สีที่ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะใช้งานแล้วนะครับ สีเครื่องไม่ว่าจะเป็นสีเครื่องสีหางนะครับ ใช้งานแล้วมันดูมันเก่ามันซีดมันหมองมันเลอะเทอะนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะรีวิวแนะนำนะครับ แนะนำให้ เพื่อนๆนานาชาวนาหรือว่าสายซิ่งทั้งหลายนะครับ ที่ได้ชมคลิปนี้ก็อาจจะเอาไปทำตามได้นะครับ ผมจะแนะนำสีนะครับ ก็ที่ ช่างออส ช่างออส นิรนามนะครับ ได้โพสต์ ทาง Facebook เกี่ยวกับ อัปเกรดเครื่องแล้วก็ได้ทำสีเครื่องไปนะครับ มีคอมเมนต์เข้ามาถามช่างออสว่าใช้สี ทำสีราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยดูแล้วน่าจะเพื่อนๆน่าจะทำเองได้นะครับ สำหรับสาย สายบิ้วสายตกแต่งนะครับ อันนี้เป็นสีแคนดี้นะฮะที่ผมใช้ อันนี้ผมก็มาทำเองเพิ่งเสร็จ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ผมก็ใช้เป็นสีเขียว เป็นสีแคนดี้ฮะ สีแคนดี้ เป็นยี่ห้ออะไรเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ให้ชม ผลงานลวกๆของผมนะฮะ <laughs> ต้องบอกว่าผลงานลวกๆของผมนะฮะ ก็ถอดรื้อออกมาหมดเลย ถอดถังน้ำมัน ต้องถอดถังน้ำมันออกมา แล้วก็มันจะมีน็อตเบอร์สิบสอง อันนี้ตัวเป็นตัว อาร์ ที นะครับ คูโบต้า อาร์ ที มันจะมีเบอร์สิบสองอยู่ข้างในที่จับตัวโครงตัวนี้ ตัวฝาครอบตัวนี้อยู่ โครงเอเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอโครงใบพัดพัดลมนี่แหละ ใบพัดหม้อน้ำพัดลมหม้อน้ำ มันจะมีเบอร์สิบสองเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยตรงที่ตรงที่นิ้วผมชี้อยู่นะครับ ถ้าถอดถังน้ำมันแล้วมันจะถอดง่าย มันไม่ต้องถอดไอตัวลูกกลิ้งตัวใหญ่ ตัวลูกถ่วงตัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีนี่เบอร์สิบสองตัวนี้ แล้วก็เบอร์สิบตัวนี้ ตัวนี้อย่างละสอง ผมก็ถอดออกมาแล้วก็มาปัดใช้ใบปัดปัด ปัดให้เรียบให้สิ่งสกปรกมันออกนะครับ แล้วก็พ่นสี อันนี้รีวิวให้ชมก่อน อันนี้หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว ผมชอบแนวดุๆครับ แนวดุๆแนวโหดๆ ที่มองเผินๆแล้วมันดูเฮ้ยมันดูดุดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ รถที่ผมใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับ เดิมถังเป็นสีส้มของคูโบต้าปกติมามาจากโรงงานก็เดิมเป็นสีส้ม นี่เขาเดิมยังมีให้เห็นนิดนึงมันถลอก <laughs> ผมก็เลยพ่นสีดำทับแล้วก็ตัดสติกเกอร์มาใส่ตัวนี้เป็น Thunder X นะครับ Thunder X อันนี้อันนี้ผมตัดเองนะฮะ สติกเกอร์ หม้อน้ำก็ถอดฝาครอบตัวนี้ออกมาแล้วก็พ่นทับไปเลยครับ ครับไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีทำนะครับ แต่ไอไอไอตอนพ่นนะผมไม่ได้ผมไม่ได้ เอ่อถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูหรอกเพราะว่าผมไม่รู้ว่าพ่นมาแล้วมันจะสวยหรือไม่สวยหรือมันจะเยิ้มหรือไม่เยิ้มยังไง แต่ตอนนี้ผม ก็แนะนำวิธีการทำดีกว่า แนะนำสี แล้วก็ราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด นะครับ ราคาที่ซื้อมาแล้วถูกกว่าท้องตลาด ถูกกว่าร้านสีที่ขี่รถไปซื้อแล้วมันได้ราคาเต็มนะครับ แต่ผมซื้อได้ราคาถูก ผมถือว่าผม ซื้อสีมาได้ราคาถูกแล้วคุณภาพสีก็ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยฮะมันเป็นสีออก candy ออกสะท้อนนะครับ ออกออกแบบเงาเงา มันจะดึงประกายออกมานะฮะ มันไม่ใช่สีสีเงาด้านทั่วไปนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูไปดูสีกันครับ รีวิวเรื่องสีบำรุงรักษารถของใช้งานกันหน่อยครับ ตัวย่ำผมก็ทำ ทรงนี้ครับ เนี่ยฮะ ตัวย่ำอันนี้ตัวย่ำเดี๋ยวไปดูหัวลากกันครับ ไปดูหัวลากกัน สาลี่ก็พื้นที่ใช้งานสามเมตรนะครับ กล่องนี้ก็จะใหญ่หน่อย นี่ หาง ตัวหาง โค้งนี่เป็นโค้งกระทิงนะครับ โค้งกระทิงแดง ไม่ใช่แดง อ่า ตัวหัวลากของผมเป็นตัว Super เค เอส นะครับ Super เค เอส แล้วก็ส่วนตัวย่ำผม นี่ ส่วนตัวย่ำตัวนี้จะเป็นตัว เค เอส เจ็ดสอง นะครับ มันต่างกันยังไง ต่างกันตรงที่ หลังถนนนี่เวลาย่ำ เอ้ย <laughs> ตัวที หลังถนนนี่เวลา เราออกตัวเกียร์หนึ่งแล้วเราจะเข้าเกียร์สองคือถ้าเป็นตัว เค เอส เจ็ดสอง มันจะต้องจอดรถให้หยุดนิ่งสนิทก่อนถึงจะเข้าเกียร์ได้นะครับ ถึงจะเข้าเกียร์ไปไปที่เกียร์สองได้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว Super เค เอส จะเป็นหางหางสีบอลนะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นหางสีบอลนะครับ ก็เวลาเราออกตัวเกียร์หนึ่งวืดดึงคันเร่งขึ้นแล้ว รถยังไม่หยุดสนิทเราสามารถเข้าเกียร์สอง ตบเกียร์ หาจังหวะโยกโยกเอ่อตัวลูกเตะนี้นิดนึง แล้วก็คือโยกโยกให้มันได้จังหวะนะครับ โยกกึกกึกกึกนิดนึงแล้วก็สับโบ๊ะเนี่ยสับขาเกียร์เนี่ยมามาที่เกียร์สองในช่วงระหว่างที่รถมันกำลังไหลอยู่สามารถเข้าเกียร์สองได้นี่คือความต่างของ รุ่น Super เค เอส กับ เค เอส เจ็ดสอง ที่ผมใช้มานะครับ ตัวนี้เป็นตัวหางเป็นหางนี่หางลากมันมาก่อน ลักษณะตัวนี้มันจะต่างจากหางที่มาจากโรงงานเพราะว่านี่มีรอยดาม มีรอยดามมีรอยค้ำเหล็กแผ่นอย่างหนาเลย ทั้งสองคันนะครับคันนี้กับคันย่ำของผมดามมาแบบนี้ทั้งสองคันเพราะว่าผมซื้อมือสองมา ซื้อมือสองมาแล้วก็ ผมใช้มาประมาณห้าเดือนแล้วเพิ่งจะมาสังเกตว่า โครงรถตัวนี้ที่ผมซื้อมามันหางมันเบี้ยวครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู อันนี้คือตั้งกล้องตรงแล้วนะครับ จะสังเกตว่า บีบเลี้ยวข้างนี้จะต่ำกว่าท่านจะต่ำกว่าข้างนี้นะที่นิ้วผมชี้อยู่นี่นะครับ นี่คือ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้ตรงๆนี่ตั้งตรงแล้วนะครับสังเกตดูเบาะเบาะกล่องตัวกล่องที่ผม ใช้นั่งขับ มันจะตรงเรียบแต่ว่าตรงนี้มันต่ำกว่าข้างนี้ผมใช้งานมาห้าเดือนผมเพิ่งมาสังเกตโอ้โหอย่างบ้าเลย <laughs> แต่ก็ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่หางตัวหางผมใช้เป็นสีม่วงนะครับ ม่วงประกายนะครับ ส่วนยี่ห้อยี่ห้อสีเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะผมไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณาไม่ได้ ค่ารีวิวอะไรนะฮะแต่อันนี้ผมมารีวิว ให้ เพื่อนๆชาวนาที่มีรถไถแบบนี้ จะบำรุงรักษารถให้ดูดีนะครับ นี่ <laughs> ฝีมือผมเองครับ พอดูได้ไหมฮะ ออกมาก็สภาพนี้ครับ ฝาเครื่องก็สีกระป๋องละห้าสิบบาทครับ ผมจะสั่งสีของคูโบต้าตาช้างมามันก็ขี้เกียจรอครับ ก็เลยไปซื้อกระป๋องละห้าสิบเป็นบอลเงินมาใส่เลย <laughs> ไม่ต้องรออะไรขัดขัดล้างล้างเรียบร้อยใส่เลย แต่อันนี้ก็ต้องขัดนิดหน่อย แล้วก็ลงรองพื้นไอ้พวกเนี้ยต้องลงรองพื้น เพราะว่าสีประกายนี้ไปลงพื้นดำไม่ได้ ไอ้พวกนั้นผมลองพื้นหมดเลยนะพวกโครงสีม่วงเนี่ยสีม่วงนี่ผมลองพื้นหมดเลย คันโยกเอ่อตัวเดิน ประกายออกสีเขียวดำใช้เป็นสีเขียวดำนะครับ ไม่รู้ไปจอดตั้งเครื่องไว้กลางนามันจะหายหรือเปล่านะครับ ให้ชมภาพรวมนะฮะที่ทำเสร็จแล้วเพราะว่าตอนพ่นผมไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆได้ดูนะฮะ ไปดูรองพื้นกันก่อนนะครับ รองพื้นนี่กระป๋องละห้าสิบ นี่เป็นของ เอ ที เอ็ม นะฮะ ตัวนี้ราคามันติดไว้ เจ็ดสิบบาท เป็น เอ สามร้อย โค้ด เอ สามร้อย นะครับ เห็นไหมชัดไหม โค้ดตัวนี้เป็น เอ สามร้อย ครับ อันนี้เอามาลองพื้นก่อน แต่ถ้าจะใช้ของเลแลน ใช้ของเลแลนมันจะเป็น P จะเป็น P น่าจะเป็น พี แปดสิบ นะ ของเลแลนที่จะเป็นเอ่อบอลบอลประกายนะครับ พ่นต้องพ่นกลางแดดช่างออสว่า พ่นกลางแดดให้มันดึงประกายออกมา ส่วนสีทั่วไปเนี่ยม่วงแดงเขียวที่ผมสั่งมาเนี่ยฮะ จะเป็นรหัส P นะครับ ม่วงก็ พี สิบเอ็ด อะไรในไวโอเลต แล้วก็ พี ห้า สีแดง Honda Suzuki Kawasaki อันนี้สีแดงออกประกายนะครับ ของเลแลนนะฮะ ถ้าจะเอาสีประกายแบบนี้ก็คือรหัสมันเป็นรหัส P นะฮะ P นำหน้านะครับ ส่วนสีเขียวก็เป็น P พี หนึ่ง นะครับ กรีน แค่นี้ครับ ก็คือวิธีการพ่นก็คือพ่นตัวเนี้ย พ่นในชิ้นงานเนี่ยเอา เอ ที เอ็ม สีบอลเงินเนี่ย พ่นไปก่อนเลย แล้วก็ทิ้งระยะห่างไว้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนู่นแหละ แล้วค่อยมาลงสีสีจริงอีกทีนึง จะเอาสีไหนก็ว่ากันไป จัดไป ส่วนราคานะครับ ราคา ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าตามท้องตลาดมัน มันก็เฉียดเฉียดร้อยอ่ะ แต่ผมสั่งมาสี่สิบเก้าบาท เนี่ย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  ผมสั่งมาสี่สิบเก้าบาทนะห้าสิบบาทแหละ มันก็ถูกครับ ผมสั่งมาจาก Shopee นะฮะ เปิดดูใน Shopee ฮะ สีเลแลน แล้วก็สีดำ สีดำผมสั่งมากระป๋องละยี่สิบเก้าบาท ถามว่าคุณภาพเป็นยังไงก็นี่ตามที่เห็นเลย เหมือนกันเดี้ย ไม่มี ไม่มีมีไม่มีข้อแตกต่างอะไรเลย ความแรงของสี ความสมบูรณ์ของสี ลงตัวทุกอย่างครับ โอเคหมดทุกอย่างครับ เนี่ยฮะ ก็คือ ย้ำอีกครั้งนะครับ วิธีการพ่นมันพ่นง่ายๆนะครับ ถอดออกมาเนี่ยในซุ้มตัวเนี้ย ซุ้มใบพัดเอ่อพัดลมหม้อน้ำเนี่ย ผมถอดออกมาเลย แล้วก็มาปัด ปัดแล้วก็ลงสีบอล สีบอลตัวเนี้ย เอ ที เอ็ม เอ สามร้อย แล้วก็ทิ้งระยะไว้สักแป๊บหนึ่ง เอ ที เอ็ม เอ สามร้อย มันจะออกมานี่ตามตามนี้เลยครับ สีฝาเครื่องเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะออกบอลเงินแบบนี้ แล้วเราไปเอาสีเลแลน เขาเรียกว่าสีเลแลนเอ่อ candy นะครับ สี candy สีแห้งไว มาลงมันจะดึงประกายออกมาครับ แต่มันอาจจะดึงประกายออกมาไม่เท่า ไม่เท่าไอ้ พี แปดสิบ ถ้าจำไม่ผิดนะนะ พี แปดสิบ เป็นบอลประกายของเลแลนเหมือนกัน ไอ้นั่นจะรักอีกราคาหนึ่ง โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผลออกมาผลที่ได้นะครับ ก็ลงทุนไป สีเจ็ดกระป๋องเจ็ดกระป๋องผมสั่งมาไม่ถึงสี่ร้อยครับ <laughs> สามร้อยเก้าสิบห้าบาท รวมค่าส่งแล้วนะครับ เจ็ดกระป๋องรวมค่าส่งแล้วสามร้อยเก้าสิบห้าบาท คุ้มมากครับทำรถได้สองคันครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็รีวิวให้เพื่อนได้ชมครับ บำรุงรักษารถหน่อย มันจะได้น่าขับครับ ถ้ามันสะอาดสะอ้านดูสวยงามมันก็น่าขับแล้วครับ จอดไว้กลางนาก็ต้องนอนเฝ้าแล้วฮะ <laughs> คลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ครับ คลิปนี้ ช่อง YouTube เอ้ การัญกรทักแอนฟาร์มลาไปก่อน สวัสดีครับ